พี่น้องท่านใดนะที่สนใจรถกระบะแคปยกสูงปีใหม่ไมล์น้อยไว้ใช้งานในราคาที่จับต้องได้วันนี้ผมมีตัวนี้มาแนะนำนะครับสับตัว อีซุซุดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า แอล ในโฉมปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับปีใหม่ไมล์น้อยสมชื่อจริงๆในราคาตั้งขายเพียง ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับสนใจรุ่นนี้อยู่หารุ่นนี้อยู่คลิปนี้ห้ามพลาดเลยครับผม ไม่เสียเวลานะพี่น้องนะเดี๋ยวเราจะมาดูสภาพและสเปคของคันนี้กันเลยนะบอกเลยว่าสวยเดิมแท้เดิมแน่นอนนะครับเริ่มด้านหน้าเลยนี่รุ่นนี้ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daytime แท้เดิมโรงงานตัวนี้คือเป็นรุ่น Minor Change นะถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้มันจะเป็นไฟหลอด multi reflector นะถ้าเป็นตัว L ตัวนี้ได้เป็นหลอดโปรเจคเตอร์แล้วนะตัวเริ่มต้นก็โปรเจคเตอร์ได้นะพร้อมกับตัวไฟ daytime สวยๆแบบนี้เลยนะอันนี้ของเดิมแท้เดิมไม่เคยถอดไม่เคยแกะไม่เคยเปลี่ยนนะครับผมคราบเหลืองนี่ไม่ต้องพูดถึงนะรถไม่กี่ปีนี่เองรถปีสิบเก้ายังดูเงางามอยู่นะไฟตัดหมอกครับมาพร้อมคิ้วโครเมียมครับแบบนี้เลยอันนี้คือเป็นไฟตัดหมอกหลอด multi นะแต่ว่าเป็นของแท้เดิมโรงงานนะไม่เคยถอดเปลี่ยนนะตัวนี้กระจังหน้าก็เป็นโครเมียมครับตัวนี้คือหล่อเลยต้องบอกว่าหล่อเลยทีเดียวนะโฉมนี้ไฟหน้าของเขาเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์แล้วยังมีคิ้วโครเมียมลากยาวไปจนถึงกระจังหน้าเลยเห็นไหมโฉมนี้ก็ต้องบอกว่าทำมาได้ค่อนข้างจะหล่อเลยทีเดียวนะอ่าสภาพโดยรวมด้านหน้าเนี่ยสวยงามนะครับแต่ว่าสีดำเนี่ยอาจจะมีข้อเสียนิดหน่อยนะอาจจะมีขนแมวบ้างเล็กน้อยนะมือสองนะครับตามสภาพการใช้งานแต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะเราขัดให้ใหม่สปาให้ใหม่อย่างเงางามแน่นอนนะครับผมคันนี้เพิ่งเข้าใหม่เลยเนี่ยยังเห็นว่าเนี่ยยังไม่ได้สปาอะไรมากมายนะก็คือเข้ามาให้ลูกค้าเห็นภาพก่อนเลยว่ารถสวยเดิมแน่นอนนะครับผมนะล้อแม็กหน่อยนี่ล้อแม็กตัวนี้ล้อแม็กแท้เดิมโรงงานนะตัวนี้คือเป็นแม็กขอบสิบหกอ่าแม็กขอบสิบหกตัวนี้ก็คือเป็นยางปีสิบเก้ายางปีเดียวกับตัวรถเลยแต่ว่าดอกเนี่ยยังเหลือประมาณครึ่งเหรียญบาทนะก็คือยังใช้งานได้ยาวๆอยู่นะออกไปไม่ต้องเปลี่ยนนะใช้งานไปก่อนนะครับเสียดายยางนะยังใช้ได้เยอะเลยตัวนี้นะครับที่สำคัญนี่ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับตัวกระจกมองข้างอ่ะสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยเน้นใช้งานได้เลยนะครับคิ้วกันศาสตร์มีให้เรียบร้อยนะครับผมตัวเบ้ามือจับประตูรุ่นนี้เป็นโครเมียมครับอ่าแล้วก็บันไดข้างของเขาเนี่ย แข็งแรงแข็งแกร่งนะใช้กระโดดปีนขึ้นรถได้เลยแล้วก็ดีไซน์ใหม่นะเป็นลายแบบสปอร์ตโฉบเฉี่ยวสวยงามนะตัวนี้นะครับมาดูพื้นที่กันหน่อยเลยนี่อ่าเดี๋ยวให้ดูพื้นที่ก่อนก่อนเข้ามาข้างในอ่าดูมุมกว้างๆเลยนะครับตัวนี้เนี่ยกว้างขวางนะเดี๋ยวผมเปิดประตูให้หน่อยนึงอ่านี่อ่าเห็นไหมกว้างขวางเลยนะครับแล้วก็ภายในนี่รุ่นนี้มาพร้อมกับตัวเบาะผ้าแท้เดิมโรงงานนะครับอันนี้ก็คือไม่ช้ำไม่ขาดไม่ถลอกนะไม่มีรอยฉีกขาดให้เห็นเลยนะครับสภาพพร้อมใช้งานโดยรวมเนี่ยแค่สปาดูดฝุ่นพ่นฆ่าเชื้อขัดนิดหน่อยเนี่ยโอ้โหกริบแล้วนะครับคันนี้เนี่ยก็คือเดิมหมดเลยนะมีไม่เดิมอยู่อย่างเดียวก็คือหัวเกียร์นะครับนี่มาเป็นแท่งแบบนี้เลยนะครับใครไม่ชอบเนี่ยเปลี่ยนใส่ของเดิมก็ไม่กี่ร้อยบาทนะครับผมอ่าเจ้าของเก่าเขาชอบแบบนี้ก็ใส่มานะครับอ่าแล้วก็เลขไมล์เนี่ยพาดูเลยนะครับเลขไมล์หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยกว่ากิโลเท่านั้นเองนะ อันนี้คือไมล์แท้เลยนะครับใครไม่เชื่อตรวจสอบได้นะคันนี้รถผมเนี่ยตรวจสอบแหล่งที่มาได้นะครับรู้แหล่งที่มาตรวจสอบได้เลขไมล์นี่เช็คศูนย์บริการของอีซูซุได้เลยทั่วประเทศไมล์ไม่แท้รถไม่เดิมซื้อคืนทุกคันทุกกรณีนะครับผมออปชั่นคันนี้นะเป็นตัวเริ่มต้นไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันไม่มีนะแต่ว่าสภาพพวงมาลัยเนี่ยก็คือยังกริบอยู่นะไม่มีรอยถลอกรอยลอกรอยแบบไม่พร้อมใช้งานนะว่างั้นเถอะอันนี้ก็คือยังใหม่ๆอยู่นะครับผมแล้วก็หน้าจอรุ่นนี้ไม่มีนะแต่ว่ามีเป็นวิทยุมาให้นะครับแต่ว่าตัวนี้วิทยุเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมอ่ารับสายวางสายต่างๆก็จัดการได้เลยนะครับตัวแอร์ก็เป็นบิดหมุนปกติไปนะครับผมใช้งานได้ง่ายนะตัวนี้ไม่ต้องมีอะไรยุ่งยากนะครับตัวประหยัดนะราคาเบาๆอ่าข้างหลังกันหน่อยนี่ ข้างหลังก็กว้างขวางนะครับ อ่ามีพวกช่องที่เอาไว้เก็บตัวเนี้ยมันจะเอาไว้เก็บพวกอุปกรณ์ต่างๆได้เนี่ยอ่ามันจะมีเปิดปิดได้นะทั้งซ้ายและขวาเลยพวกจุดฉุกเฉินต่างๆก็อยู่ใต้นี้แหละอยู่ฝั่งนู้นนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันหน่อยนึงก่อนจะไปข้างหลังนะครับนี่คันนี้คือน็อตไม่เคยมีขยับนะครับไม่เคยถอดไขไม่เคยถอดแกะนะตรวจสอบได้นะครับรู้แหล่งที่มาแน่นอนชัดเจนเลขเครื่องเลขถังตรงกันนะครับครบถ้วนแน่นอนนะครับผม อ่า อ่ะเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปเลยนะครับอ่านี่เห็นโครงสร้างของภายในแล้วก็สเปคออปชั่นเข้าไปแล้วเรามาดูด้านหลังกันหน่อยนึงนะครับนี่ ให้ดูโครงสร้างของแคสซีก่อน แคสซีตัวนี้ก็คือยังเงางามอยู่นะครับไม่มีสนิมไม่มีรอยแดงนะไม่มีรอยผุพังนะครับเนี่ยตัวกระบะของเขาเนี่ยมีการบุมาอย่างดีนะครับจากโรงงานนะนี่คือเดิมๆเลยนะครับพร้อมใช้งานนะครับตัวนี้ นะครับโดยรวมโอเคเลยนี่คือท่อไอเสียสนิมยังขึ้นแค่บางจุดอย่างนั้นเนี่ยปกติท่อไอเสียสนิมขึ้นทั้งอันนี้ถือว่าไม่แปลกนะเพราะว่ามันผ่านความร้อนนะอันนี้คือขึ้นเป็นจุดด่างๆเล็กน้อยเองนะอ่าคันนี้ใช้งานน้อยมากๆจริงๆครับเหมือนรถซื้อมาจอดนะครับคันนี้นะฮะแทบไม่ได้ใช้งานนะครับใครได้ไปนี่คุ้มเลยนะครับรถเนี่ยใช้รถปีสิบเก้าเนี่ยไม่กี่ปีนี้เองนะครับ อ่าเนี่ยอ่ากันชนท้ายรุ่นนี้ก็เป็นกันชนที่ติดรถมาจากโรงงานนะครับผมก็คือเป็นเดิมๆดีไซน์ก็เหมือนบันไดข้างเลยนะครับเป็นโครเมียมซ้ายขวาแบบนี้นะนี่ก็คือเดิมๆไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยบุบนะอ่าปกติก็มีบางคันอาจจะมีรอยบุบบ้างเนาะถอยเบียดนิดหน่อยนะตามการใช้งานรถมือสองแต่ว่าคันนี้ก็กิ๊บๆนะครับพร้อมใช้งานแน่นอนกระบะนะครับ liner นี่ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับยังใหม่ๆอยู่เลยนี่คือที่มันเลอะเทอะนิดหน่อยนะเดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับนี่คือรถเพิ่งเข้าใหม่ให้ลูกค้าเห็นสภาพกันไปเลยนะครับผมอ่าเราขายด้วยความจริงใจนะครับมาไงก็ให้ดูไปก่อนนะครับเพราะว่าเผื่อบางคนเนี่ยกำลังหาอยู่นะเนี่ยเออจะได้มาไวไปไวนะครับลูกค้าก็เอารถไปใช้งานได้เลยนะครับอ่าเอาสักนิดนึงดีกว่านี่ก่อนปิดโครงสร้างหน่อยนึงด้านท้ายลูกค้าเห็นก่อนว่าไม่มีชนหนักมานะครับ นี่รอยอาร์คผมถูให้อ่ะนี่รอยอาร์คนะครับครบถ้วนรอยต่อต่างๆเนียนกริบนะครับน็อตของตัวล็อกฝาท้ายไม่มีถลอกไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับนี่ด้านล่างด้วยนะดูไปเลย นะครับอ่ากริบๆเลยนะครับอ่ะดูฝั่งนู้นด้วยนะฝั่งขวานะครับ อ่าฝั่งขวานะครับกริบๆเลยนะครับผมอ่า นี่นะผมจะเปิด liner ให้ดูนี่ปกติไม่ค่อยมีใครเขาง้างให้ดูนะนี่ผมง้างเลย ครับเนี่ยคือไม่ได้จะโชว์ความสกปรกของ liner นะมันเป็นสกปรกปกติอยู่แล้วเพราะว่าตัว liner มันเอาประกันเนาะแต่ว่าอันนี้ผมให้ดูว่าคือมันไม่มีรอยผุไม่มีสนิมไม่มีรอยแดงนะเนี่ยเห็นไหมครับคือ clean clean เลยนี่ยังแข็งแรงอยู่นะครับไม่มีผุนะครับไม่มีไม่มีย้อมแมวแน่นอนนะ อ่าเนี่ยครับเห็นภาพเลยนะว่าตัวกระบะเนี่ยยังใหม่อยู่นะครับผมอ่ามาที่จุดต่อมาเลยนะครับมาดูที่ตรงฝั่งซ้ายของตัวรถกันบ้างนะเมื่อกี้เราดูฝั่งนู้นไปแล้ว นะครับ รถตัวนี้มันจะไม่มีคันบีเนาะเราก็ต้องมาดูโครงสร้างกันหน่อยอ้าวรถมันล็อกอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อนก็ได้อ่ะดูที่ตรงด้านหน้ารถเลยนี่ นะครับรอยน็อตเห็นไหมครับไม่มีรอยถอดรอยแกะนะตัวนี้นะครับ อ่าเดิมๆหมดเลยนะครับผม อ่ามาดูตรงนี้อย่างชัดชัดเจนกว่านี่ตากล้องเรามานี่ดีกว่านี่ให้ลูกค้าเห็นหน่อยนะครับว่ารถไม่เคยฝั่งนี้ไม่เคยโดนมานะเห็นไหมน็อตนะครับไม่มีรอยถอดรอยไข นะครับผมพร้อมใช้งานเลยตัวนี้นะครับ อ่าเดิมๆแน่นอนครับการันตีให้เลยนะครับมาจุดสุดท้ายแล้วนะห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูสักครู่หนึ่งนะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เทอร์โบนะครับผมจาก อีซูซุนะก็คือได้เรื่องของกำลังแน่นอนนะครับใช้บรรทุกหนักบรรทุกเบานะครับก็ได้นะแต่ถ้าเกิดบรรทุกหนักมากๆบางคนก็เอาไป remap บ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่บุคคลแล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนนะแต่ว่ารถที่ผมขายเนี่ยผมเน้นขายสภาพเดิมๆนะครับผม ลูกค้าต้องการจะตกแต่งตรงไหนนะซื้อไปจัดการเองได้เลยนะฮะอันนี้คือเราขายเดิมๆให้ลูกค้าเนาะอ่าเน้นเดิมๆเลยมาเครื่องยนต์กันก่อนเลย ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะมาพร้อมกับตัวเทอร์โบนะครับเพิ่มแรงม้าแรงบิดนะอ่าใช้งานได้กว้างขวางครับอ่าขนของบรรทุกอะไรต่างๆก็ได้เนาะเนี่ยพร้อมใช้งานเลยนะครับโครงสร้างหน่อยนึงนี่ นะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยมีถอดแกะงัดแงะนะครับผม อ่าเดิมๆเลย นะครับดูตัวคานด้วยนะนี่คานซ้ายหน่อยนึงนี่คานซ้าย นะครับอ่าตรงๆนะครับ ตรงยิ่งกว่าไม้บรรทัดอีกนะตัวนี้นะครับสวยเดิมแน่นอนนะครับผมนี่ดูเพจหน้า นะฮะ เนียนกริปนะครับแผ่นเพจทุกตัวสลักทุกตัวอักษรอยู่ครบถ้วนนะเนี่ยกริปๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ดูคานฝั่งขวากันด้วยนะครับ เนียนๆเลยนะน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ก็ไม่มีขยับไม่มีถอดไขนะครับ นะ นี่เลยนะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับหารถกระบะนะครับแคปยกสูงไว้สักคันหนึ่งไว้ใช้งานนะปีใหม่หน่อยไม่อยากได้ปีลึกอะไรเงี้ยคันนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีเลยนะครับผมผมหวังว่าใครที่มาดูคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจได้ไม่มากก็น้อยเลยแหละนะครับเพราะว่าคันนี้ปีใหม่ใหม่น้อยจริงๆแล้วถ้าเป็นตัวปีสิบเก้าไมล์หลักหมื่นเนี่ยผมมีแค่คันนี้คันเดียวนะเพราะว่าที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นอ่า สูงนิดนิดหน่อยนะครับหรือว่าหลักแสนโลก็มีนะก็ขึ้นอยู่กับว่าปีรถหรือว่ารุ่นที่ได้มาด้วยนะครับแต่ว่าคันนี้ไมล์น้อยจริงๆนะครับราคาก็เป็นกันเองนะครับเป็นราคาแบ่งปันแล้วกันเนาะ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าได้เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับผมยกสูงตัวแคปนะคันนี้ที่สำคัญนะบอกเลยนะครับว่าดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับจัดเต็มได้นะฟรีดาวได้หรือว่าใครต้องการจะวางเงินดาวก็ได้นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับผมหรือว่าลูกค้าท่านใดอยากผ่อนระยะยาวเจ็ดปีนะครับจองวันนี้เซ็นสัญญาภายในวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ ผ่อนเจ็ดปีดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยเพียง สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือลูกค้าท่านไหนนะครับอยากออกรถไปใช้งานออกรถไปทำงานออกไปหากินนะครับ ขับฟรี เก้าสิบ วันโปรนี้เราก็มีนะฮะใช้งานไปก่อนตั้งตัวไปก่อน พ้น เก้าสิบ วันแล้วค่อยผ่อนงวดแรกนะครับอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งโปรโมชั่นดีๆที่เรามีมาฝากให้กับคุณลูกค้านะครับสนใจก็ติดต่อกรครับ ศูนย์ แปด สาม ครับ แปด สอง สี่ หก ห้า หก เก้า เบอร์นี้เบอร์เดียว แอดไลน์ได้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เซลล์กรด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนนะครับอาจจะมีรถรุ่นที่คุณลูกค้าเนี่ยกำลังมองหาสนใจอยู่ก็ได้นะใครจะรู้นะครับวันนี้เซลล์กรลาไปแล้วนะโอกาสหน้าเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะไปแล้วสวัสดีครับ